กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางบ้านทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube Channel กว่างชนคนหลังคันครับ ขออนุญาตใส่ชุดธรรมดาอยู่บ้านครับชุดกีฬาครับ วันนี้มาแอ่วมาชมมาดูกวางที่ผมเพาะ ไว้นะครับ ก็ จะมีทั้งกินอ้อยทั้งพักตัวนะครับ เริ่มขึ้นกินละเริ่มขึ้นอ้อยเริ่มขึ้นกินละแล้วจะมีพักตัว ถ้ามันขึ้นกินแล้ว ถ้ามันขึ้นมาข้างบนแมปแบบนี้นะครับแสดงว่ามันพร้อมจะออกแล้ว ก็อ้อยใส่ให้มันครับ นี่ครับก็อ้อยใส่ให้มัน ตัวนี้ลูกของ ขออนุญาตป่าจบด้วยเนาะ ละ นี่ลูกของ K36 ป่าจบครับ เหมือนปออยู่ ครับขึ้นละกำลังขึ้นกำลังกินอ้อยได้น้อยเดียว อ่ะกินต่อ เนี่ยครับ พอกวางทั้งหมด ดีกำลังพักตัวแล้วก็อยู่ในถังอีกต่างหากครับ
แล้วป้อมอันนี้พักตัวคือมันยังออกมากินอ้อยเดี๋ยวมันก็
ครับใช่ครับ
คือมันอยู่จะอี้ไปก่อนมันก็
มันหลอกคาบครับอันนี้ครับมันห้องกวาง ข้าวแดะ นี่เป็นกวางข้าวแด่เนาะ นะครับกวางข้าวแด่ ข้าวแด่เซตมันก็จะหลอกขาบออกมาเป็นตัว หลอกขาบมันเป็นตัว เป็นแบบนี้ครับ หลอกขาบออกมาเป็นอีเนาะ เสียดายขนาดตัวนี้เป็นเห็นละ
เป็นคือหยัง
มันขี้ปูด
บาสมบูรณ์
มาสมบูรณ์
มันจะหลอกค่ะออกมาเป็นจีอี้แล้วมันจะมุดลงไปอยู่ใน
นี่ครับ
แมทกะ
บดีละตัวนี้งามใบงามบอดเสียดายนะ ดอก
ยาวขนาดสวยขนาดพอลอ
ยาวทรงดีปื้นเจ็บ แฉกงามพอแล้ว ครับ น่าจะบลอดครับบพักตัวให้เลย
อันนี้คือถ้ามันหลอกขาบเซตมันก็จะมุดลงไปอยู่ปื้นนี่มันก็
ใช่ใช่ยัง ตัวนี้กำลังจะลอกครับตอนนี้ ดำละนี่ ดำ
อืม มนมน
แบบใกล้ลอกละ
ตะกี้
วันนี้บื้อน่าจะลอกคาบละ
ไปเอามันออกมาอย่างนะ
นี่หรอ ใกล้ลอกคาบแล้วครับ
อืม
นี่
อืม
ลอกคาบเสร็จมันก็จะพักตัว
แล้ว มันก็จะมุดมุดมุดเข้าไป
มันจะพักตัวครับ
แล้วถ้ามันพ่อมมันก็จะออกมากินอ้อย
ก็มันจะขึ้นมากินอ้อยครับ
อ๋อออกมากินอ้อยจีอี้
เอาอ้อยใส่มันจะขึ้นมาอยู่ตำบลแม่นะก็อ้อยใส่มัน
น่าจะต้องอยู่ในอ้อยนี่แหมกี่วัน
จนกว่ามันมาลงไปครับ 3-4 วันถ้ามันลงไปก็จับใส่ก๊อกเลยครับ
จับใส่ก๊อกจีอี้เลยเนาะ
นี่ครับ
อืม
นี่นะครับก็จะเป็นกวางขึ้นมากินอ้อยได้ประมาณ 3-4 วันนะครับก็กวางนี่ไส้ ผมว่าไส้อยู่ประมาณ 25นะครับ25นะครับ ไส้อยู่ประมาณ25ก็ ส่วนมากก็10 วันลองจามได้แล้วครับ จะดีต้องเอาไปตากแดดตากแดดวะต้องไปโดนลมข้างนอกก่อนเอาไปเลี้ยงห้อยอ้อยไว้สัก10 วัน ก็จามได้ครับ
วิธีการเลี้ยงนี่คือ
10 ประมาณ2 อาทิตย์ครับ เลี้ยงห้อยอ้อยครับ
ป้อนน้ำอ้อยแล้วก็ห้อยอ้อยไว้ให้มันบิน
ถ้ามันพร้อมมันจะเล่นก้นครับก้นมันจะตึงครับ
ไม่เล่นก้นตัว
ใช่ อันนี้ก็กำลังขึ้นเร็ว 2-3 วันอยู่ ก็ขังไว้อีกก่อน
อันนี้พ่อมโจรแล้วก็ที่กับสีชมพูเนี่ย
อันนี้ นี่คัดมาแล้วครับพร้อมจนแล้วครับ นี่กับวันนั้นไปจนมาตกหลอกแต่บักก้าน นี่ ตกหลอบแมงกิจกรรม แต่บักก้านนะครับ
เป็นแมงน้อยแล้วทรงงามเนาะ
ใช่ แมงน้อย แมงกิจกรรม ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่ผม เอาลงครับทยอยลงครับทยอยลงก็ตัวใดมีผลงาน เขาก็เอาแม่ไปผสมนะครับแม่ผสมแม่กูเกิดต้องมีผลงานก่อลงครับนี่1 2 3 4 5 6ประมาณ6ถังครับนี่ เริ่มลงเริ่มลงแล้วปีหน้าจะได้มีต้นฤดู สู้กับเปิดหอก ส่วนนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับขึ้นแล้วครับขึ้นกินอ้อยละ 4-5 วันละ นี่นะครับ นี่ลูกของ KD47 ของครูเด่นนะครับนี่ ลูกของ KD47 นะครับพอนี้ งามก่อน ดู
ปลาเนาะ
นี่ลูกของ KD47 ของลุงเด่นนะลุงเด่นวะของครูเด่น
กูเด่น
นะครับ
อันนี้ก็คือเดี๋ยว สักพักหนึ่งกี่วันจะเอาไปป้อนน้ำอ้อย
เลี้ยงไว้นี่ประมาณสัก 4-5 วันนะประมาณ5 วันก็จะเอาไปห้อยอ้อย พึ่งลมโดนแดด
ให้มันบิน
โดนลมโดน อากาศข้างนอกคือมันแข็งครับ ถ้ามันกินนี่สัก 4-5 วัน นี่ก็จะเป็นลูกของอันนี้ ขอก72ก็แช่มครับแช่มน้องเชดครับ
งามก่อนเลยพอละ
นะครับ
เดี๋ยวสักวันจะไปแอลซุ่มน้องเชดก่อน
นะครับนี่เป็นลูกแชมป์ของน้องเชษปีแล้วครับแชมป์บอปา ซูเปอร์น็อกเอาท์ครับ แชมป์น็อกเอาท์
งุ่มไปก่อนก็มันได้อาแต่
ทรงปอบมันจะงุ่มเนี่ย
กะ
จะทรงปอจะได้นี่
เออเออ
ครับ
กวางเก่งต้องงามอะเนาะ
ของเก่งครับต้องน้ำก็ได้จนง่าย
น้าป้อม FC ถามว่า อู้เป็นภาษาไทยของได้เหรอ
ได้ครับเป็นภาษาไทยก็ได้นิดหน่อยครับปลาแรดบ้างนะครับ
มันสามารถอู้ได้ก็เป็นภาษาไทยมัน
ได้ครับพูดได้ครับพูดได้นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อยังไม่ลิงเธอจะห้องว่าจะได้อ๋อ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าไม้พันกวางนะครับไม้พันกวาง ง่ายๆนะครับ ทางเหนือบ้านผม ไม้ลิงนะครับไม้ลิง ไม้พันกวางก็คืออันเดียวกันนะครับ
แล้วเธอจะห้องก้อนกวางว่าอย่างอ๋อ
กรกวางก็ถ้าเป็น ภาษา กลางก็จะเป็นอุปกรณ์ชนกวางนะครับทำมาจากไม้แบบนี้ครับ
ใครจะอธิบายได้ถึงขนาดนั้น
เนี่ย ส่วนมากคนเมืองทั้งนั้นเล่นนะครับผม
แล้วแม่อีลุ่มเหรอเธอจะเอาเดี๋ยว
แม่อีลุ่มนี่แม่อีลุ่ม
ตัวเมียผสมพันธุ์ดิ
อ๋อตัวเมียนี่ ด้วงกว่างครับสมภาคกลางเขาห้องว่าเนี่ยห้องด้วงขึ้นต้นกันด้วงกว่างเนี่ยครับ ตัวเมียรอผสมพันธุ์ครับ นี่ตัวผู้ก็เยอะแยะเลยนี่
แล้วจับจังหวะที่เขาเอาตัว แม่อีลุ่มไปยัดอยู่สองฟังแล้วเขาจะห้องว่าไดอ๋อ
ตัวเมียหน่อย
ยัดไว้ตีก่อน
ฮะ
เอาตัวเมียไปยัดไว้ตีในกรท่านไหนเอา
ฮะ
มันอธิบายอย่างนะเป็นภาษากลางอ่ะ
ก็ก้อนกวางกะเอาตัวเมียไปใส่ในก้อนกวางอย่า
ถ้าสนใจอะก้อนกวางอุปกรณ์ตะกี้บอกอุปกรณ์กวางโชว์ดิใจ
แมงเสียบอลครับ
อ๋อแล้วเธอจะบอกจะได้พันหน้าเอาพันหน้าพันจะได้เอา
นะฮะ พันหน้า พันหน้าก็พันหน้านั่นแหละครับ
ไม่พันปันก้า
ลิงหน้าอีก
ลิงหน้า
พันหน้ากวาง
มันอู้ยากเนาะเป็นภาษาไทยอ่ะมันอู้ยากเพราะมันส่วนมากเป็นซับเมืองมัน
นะครับก็ปีนี้ทำไปเยอะครับเนี่ยครับปีนี้ทำเยอะในถังก็ถังประมาณ 5-6 ตัว 7-8 ตัวครับนะครับมีประมาณนี้แล้วก็มีภาคตัวครับปีนี้น่าจะมีแบ่งแน่น้อยแบ่งไปเยอะครับเพราะว่าที่เหลือเจ้ามันจะเอาเล่น <laughs> เอาคัดได้ปอพันธุ์ตีเก่งเขาก็เอาสายพันธุ์ ตัวแม่ของปอพันธุ์ตีเก่งเอาผสมต่อ นะครับก็ สายตั้งนอกก็นำเข้ามาพัฒนาเรื่อยๆครับเพื่อจะให้มันเก่งขึ้นนะครับหลากหลายสายพันธุ์อีกด้วยครับ
นะป้อมแล้วใครฮู้ว่า ซื้อไปเล่นดีกะ เพาะคนเดียวยังหยัง
ก็ซื้อ เพราะคนเดียวอย่างก็ใจมันฮักนะครับเขาอยากลองทำเป็นสายของเขาอยาก ให้เขาพัฒนาเพาะเพื่อเรียนรู้ตัวเอง เอาไปหาในธรรมชาติก็เขียมลง ส่วนมากยังมาซื้อเปิ้นเอาก็ซื้อเปิ้นก็ได้ราคาอย่างใดราคา100 200 300สมมติปีนี้ผมจะเล่น100ตัวก็เอา200คูณพอหรอ สมมติผมเล่น100ตัวอ๋อ ตัวละ200อย่างเงี้ย200ก็10ก็2,000 20,000 บาทครับ 20,000 บาทเนี่ย ผมเอามา 20,000 บาทผมมาซื้อขี้เลย ซื้ออย่างก็เพาะ คนเดียวดีกว่า เราสามารถ แต่งเติมตัวด้วงกว่างได้เราจะเอาไปทิศทางใดนะครับ
อ๋อเขาสามารถพัฒนาสายพันธุ์ได้แล้วก็สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับเป็นธุรกิจได้ครับมันก็เป็นธุรกิจ เนี่ย ย่อมๆนะครับเนี่ยเอาม่วนใจฮักตัวเอง นะครับ ได้ตังค์มาจ่ายกาขี้เลยกาแอร์ก็ยังดี <laughs> ปีหน้าครับปีหน้าจะทำเยอะๆเยอะกว่านี้รับรองปีหน้าทำเยอะนะเพราะว่าปีแรกผม drop ลงเน้นสายพันธุ์ตีดีๆนะครับปีนี้เน้นสายพันธุ์ดีๆปีหน้าจะเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆ
โอเคสรุปแล้วก็คือคำสำหรับคลิปนี้มาตอบคำถาม FC ว่าทำไมบ่อู้เป็นภาษากลางก็คือบางครั้งมันอู้บ่ได้เนาะ
มันอู้ง่ายกว่าครับอู้กับเมืองเนี่ย FC ข้องใจยังก็ทักมาครับอันนี้คืออะไรทักมาตอนนี้ก็วันนั้นไปงาน ที่เขล้างกับบัติดกูสักกำ ติดกูสักกำ สายกิ๊สายเขาสั้นเนี่ย
อืม
นัดเขาสั้นตอนอี้มันติดกูเด้ พอดีมันมีแก้มครับของเปิ้นแก้มหนากว่าได้กูแต่แก้มเปิ้นหนาแหม เขาเป็นยาวพ่องอ่ะส่วนมากทรงเอเขาปอตะไดกัน
โอเคสำหรับคลิปนี้
แต่มันมีหันยาง มันมีหันยางครับตัวนี้ครับ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คร่าวๆก็แอลดูห้องกว้างว่าปีนี้ผมเพาะ มากหรือน้อยก็เพาะประมาณนี้ครับเพาะน้อยๆแต่เน้นๆครับแต่ปีหน้าผมรับรองว่าจะทำมากกว่านี้แน่นอนครับปีนี้เน้นเลย ดรอปกวางตี บอกเก่งเอาขวางออกหมดเลยครับปีนี้เน้นเก่งเลยครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะปาท่านผู้ชมไปแอวตังไหนโปรดรอชมครับครับสวัสดีครับ